แน่นมากๆ แล้วก็แฟนคลับของแบรนด์วานิตี้ด้วยที่แบบว่าเขามาเพื่อที่ชมแฟชั่นโชว์ลุคใหม่เลย อะ
ก็คือตื่นเต้นเลยวันนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นกับอะไร ตื่นเต้นกับไมค์ค่ะดิฉันเยอะมากเลยคือตื่นเต้นมาก
อ่าแล้วลุควันเนี้ย
ค่ะ วันนี้จริงๆของรักเนี่ยเป็นลุคที่เขา rebrand มาอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นลุคที่เป็น
ครับ
summer แต่ summer ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน summer ของเราคือเน้นขาสั้นไว้ก่อน
มันเป็นช่วงสงกรานต์พอดี
ใช่เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ว่าจริงๆอะอยากให้ดูเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาที่เป็นชุดช้างคือว้าวมากไม่เคยเห็นชุดช้างที่เขาเอาเหมือนเอามาปรับเปลี่ยนให้มันดูแบบว่าดู
ครับ
high-end ขึ้น ดูหรูขึ้น ดูดีขึ้นแบบมันดู luxu มากขึ้น แล้วที่ชอบคือคุณภาพของเขา เพราะว่าถ้าชุดช้างเมืองไทยตอนนี้คือไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว แต่ว่าเขาอยากปรับให้คุณภาพดีขึ้น วันนี้ก็เลยอยากมาเห็นกับตาตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง
ส่วนของเราอ่ะเราชอบตัวไหนคอลเลกชัน
คอลเลกชันที่เป็นคือจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากใส่ชุดช้าง อยากจะใส่ชุดช้างเพราะว่ามันดูสบายมาก
ทำไม
แต่ว่าอ่ะคนใส่ชุดช้างเยอะวันนี้เราก็เลยโอเคเราขอไม่เหมือนใครดีกว่า
อ่า ค่ะ
แล้วเขาก็เลยจัดชุดนี้มาให้ เพราะว่าชุดนี้ยังไม่เคยมีใครได้ใส่
ครับ
และเป็นชุดเดียวนะตอนนี้ใครอยากใส่ก็คืออยู่ที่ดิฉันนะคะ ชุดนี้ชุดเดียว แต่ว่าชุดช้างอยากใส่มากเลยอ่ะ
ให้เห็น
วันนี้ชอบเพราะว่ามันมีความแบบดูซุกซนดูแบบเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแบบคือบอกไม่ถูกมาแล้วแต่คนมองว่าจะดูเป็น 90 หรือว่าจะดูเป็นยุคใหม่ อันนี้คือชอบมากแล้วก็สีที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ดูมีความเป็นไทย คือรักรู้สึกชอบที่ว่าเหมือนคนมองไกลๆอ่ะมันเหมือนผ้าไทย แต่มันไม่ใช่ผ้าไทย
อ่ามันสามารถ
เออ
mix กับตัวอื่นได้
ใช่ วันนี้ก็เลยแบบว่าแต่งให้เป็นลุคแบบว่าลูกคุณหนูซุกซนนิดนึง summer นี้คิดว่าเทรนด์ที่มาตอนนี้คือชุดช้าง แล้วแบรนด์เราก็มีเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ทุกคนต้องกดต้องตามแล้วผ้าดีคุณภาพมาก ไม่ต้องกลัวว่าฉีดน้ำแล้วชุดจะขาดเพราะว่าอันนี้มีเกราะกันกระสุนล้อเล่น
ค่ะ เราอยู่เป็น
เราดูอยู่เป็น คือจะบอกว่าขอกลับไป 5 ตัวได้ไหม คืออยากจะใส่แบบเช้ากลางวันเย็น
อะไรนะห้าตัวเลยเหรอ
ขอ5 5 5 ตัวได้ไหม เพราะว่ามันเขาแบบว่าใส่แบบ คือมันเป็นชุดช้างที่มันคลาสสิก
ค่ะ
แล้วต้องไปดู detail รายละเอียดของช้าง ไม่ได้ช้างธรรมดา
อ่า อ่าฮะ
มีช้างตัวผู้กับช้างตัวเมีย
เลย
มีช้างเผือก
เรารู้ขนาดนั้นเลย แสดงว่าอยากได้จริง
ดูออกใช่ มีงาเนี่ย งาของเขาเนี่ยสวยขาวมาก คืออยากให้ทุกคนไปดู detail ไหนๆคือเราโชคดีมากที่ว่าได้มานั่งติดขอบเวที
ค่ะ
วันนี้เลยจะดูงาช้างแบบใกล้ๆ แบบใกล้ชิด
อ่าสุดท้ายก็อยากให้ฝากเชิญชวน
ค่ะ ก็ฝากเชิญชวนนะคะกับแบรนด์ Vanity Club นะคะบอกเลยว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่า mass จริง ๆ ค่ะ แล้วก็วันนี้รักเองก็ได้ใส่มาหนึ่งลุคด้วย ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า อัปเดตก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคช่วงนี้ก็กำลังจะมีผลงานค่ะ มีผลงานภาพยนตร์นะคะจะได้ดูปลายปีนี้ 2 เรื่องนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องสี่ขมัง แล้วก็ My Ex Wedding ค่ะ My Ex Wedding เป็นภาพยนตร์ Sapphic LGBTQ ที่เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานของผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งรักเองได้รับบทเป็นพระเอกของเรื่องค่ะ ในปลายปีนี้จะได้ดูแน่ๆ เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายเดือนหน้าแล้ว
ก็ที่มีลงในไอจีนี่ก็คือแบบว่าคือเราเรียก
ใช่ตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะเวิร์กช็อปหนักมาก
แฟนคลับให้แบบจิ้นกัน
เข้าบทกับผู้กำกับ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
ในเดือนหน้าจะได้ไปถ่ายที่กาญจนบุรีค่ะ
ความยากง่ายของตัวละครที่เราเล่นมันยากยังไงบ้าง
เอาจริงๆมันไม่ค่อยหลุดความเป็นเราเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครเจที่เป็นพระเอกค่อนข้างจะแบบเป็นคนขี้เก๊กขี้เก๊กหน่อยๆ ตอนแรกเราแบบหุยผู้กำกับเรื่องเราไปเราจะได้เปลี่ยนบทบาทแล้วเราจะได้ไม่เก๊กแล้ว สุดท้ายผู้กำกับบอกว่าขอเก๊กเหมือนเดิมได้ไหม <laughs>
อ่ะ
ใช่ลูกเขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองเลยสุดละไม่ต้องปรับอะไรเลย แล้วก็โอเคได้ค่ะ
อย่างความเป็น sapphic อะมัน relate กับเรายังไงบ้าง
คือเอาจริงๆ คือรักอยู่ในวงการเนี้ยมาสักระยะหนึ่งที่รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่sensitive แล้วก็อยากให้ มันเปิดกว้างมากขึ้นในประเทศไทย แล้วก็อยากแล้วเรื่องเนี้ยเป็นต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์หญิงรักหญิงที่เป็น ผู้หญิงที่รักเองก็เป็น LGBTQ ที่เป็น queer ที่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว แต่เราอยากให้คนไทยเห็นภาพที่มันเป็นไปได้จริงๆแล้วว่าผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันเป็นเรื่องปกติ
นี่แหละทุกคนแฟนคลับเขาก็อยากเห็นในตัวนี้ด้วย
ใช่ใช่
อยากจะให้ชักชวนแฟนคลับมาแบบ ติดตามเรา
ใช่
อยากให้เปิดกว้างอย่างที่เราบอกเมื่อกี้
ค่ะ คือเปิดเรื่องมาคือแต่งงาน
เลย
เลย
ไม่คือไม่มี
ลองดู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 
เนื้อหา
คือ spoil แค่นี้เดี๋ยวโดนแฟนคลับทุบหลังแล้วเนี่ย คือคนแบบว่าเฮ้ยทำไมใส่ชุดแต่งงานก็แต่งงานค่ะ รอชมว่าจะได้แต่งหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเรื่องวุ่นวายมากอะไรนะคะ
แบบใหม่เลยไหมเรื่องนี้ แบบใหม่เลยไหมคะเรื่องนี้
เป็นแบบใหม่เป็นแบบใหม่ค่ะพอเรื่องสนุกพอเรื่องสนุกมาก
แบบ เตรียมอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากอันนี้แล้ว
มีภาพยนตร์สี่ขมังค่ะ ที่เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของ ไสยศาสตร์ เป็นเรื่องของความเชื่อของคนอีสาน เราไล่รับบทเป็นตำรวจเป็นคุณตำรวจ เพราะว่าถ้าสังเกตคือปีที่แล้วเราได้ตัดผมสั้น
ค่ะ
เพราะว่าเล่นเป็นผู้กองเป็นตำรวจหญิง คนก็แบบสุรักษ์เป็นทอมหรือเปล่าทำไมตัดผมสั้น เปล่าเราไปเล่นหนัง เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ชอบ character แบบนี้ดูให้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เข้าวงการนักแสดงเต็มตัวเลย
ตอนนี้เต็มตัวแล้วค่ะ ลุยลุยวงการบันเทิงงานแสดงเต็มที่เลยค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆฝากทุกคนเอ็นดูรักสุรักษ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ